แบบว่าอ้าง
ว่าเป็นแฟนเก่าป้อม
ว่าเป็นแฟนพี่ป้องอะไรเงี้ย
แล้วก็มาว่าน้องแก้วยังไงคะ
ก็คือผมก็เห็นในหนังสือ
จ้ะ
อืม
บันเทิงประเภทเขาเรียกอะไรแอบถ่ายอะก็สิบใช่ไหมใช่ไหมอะไรอย่างนั้นคือผมรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นความจริงนะครับคือเหมือนกับว่าไปถ่ายมาแล้วก็ไม่รู้จะเขียนประกอบรูปภาพว่าอะไร ก็เลยเขียนอะไรที่มันไม่มีความจริงเพราะว่า มันไม่มีนะครับว่าแฟนเก่าที่มาตามราวีหรือว่ามีเรื่องมีราวกันเพราะมัน
อืม
เหมือนเป็นรูปคำพูดบรรยายประกอบภาพแล้วไม่รู้จะเขียนอะไรมากกว่า
น้องแก้ว
แล้วตอนแรกเรารู้สึกยังไงพี่ตอนที่อ่าน
ไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่ามันไม่เป็นความจริงก็จะไม่ค่อยซีเรียสถ้าอะไรจริงตัว
อย่างน้องแก้วเขาโดนเต็มๆได้
เออ
<laughs> ครับ
มีการคุยกับน้องไหมอะพี่ป้อง
ก็คุยแต่ด้วยตัวเขาก็ไม่ได้โดนใครมาราวีเหมือนในข่าวเขาก็เลยว่าก็งงว่าแล้วเขาก็เลยรู้มันไม่จริงเป็นข่าวที่เมคขึ้นมาว่าตัวน้องเองก็ไม่ได้โดนอะไรใช่ไหมฮะแล้วผมก็ไม่ได้มีใครอะไรจะ
อืม อืม
นับเป็นละครไปเปล่าแบบว่าแบบมาตามมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นครับ
คือเขาก็เขียนค่อนข้างแรงว่าน้องไปแย่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็อย่างที่รู้ว่าผมก็ไม่เคยมีข่าวว่าเป็นแฟนใครอะไรยังไงแล้วก็
อืม
มันไม่มีอ่ะก็เลยไม่รู้จะพูดว่ายังไงมันไม่มีจริงๆครับมันอาจจะหาเรื่องเขียนประกอบรูปมากกว่าเนาะ
อืม อืม
น้องซีเรียสไหมคะ
ซึ่งไหม
ไม่ครับเพราะว่าคือถ้าน้องโดนโทรมาเนี่ยอาจจะซีเรียสอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีด้วยก็เลยสบายๆ
อืม
หรือมีแอบเช็คพี่ป้องระแวงระแวงไหมคะว่าจะ
น้องว่าไงบ้างครับพี่บอม
อ่า
มีไหมอะไรอย่างนี้
คือถ้าระแวงหรือเช็คก็คงเป็นเรื่องอื่นทุกเรื่องอยู่แล้วทั่วๆไป <laughs> ไม่ได้ว่าเพราะคดีนี้ก็เลยระแวงเพราะมันไม่มีอะไรจริงๆครับ
คุยกันยังไงบ้างคะพอเห็นภาพเห็นข่าวแล้วคุยกันยังไง
ก็คุยกันว่าโดนด้วยเหรอ <laughs> อะไรเงี้ยเขาบอกผมไม่มีนะใครมาราวีอะไรมันแบบว่ามัน ดูเกินจริงไปหน่อยเหมือนละครไปหน่อยมันไม่ใช่หรอกครับ
แสดงว่าน้องเขาก็เชื่อใจพี่ป้อง
ต้องเคลียร์กันนานไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าคือน้องไม่ได้โดนอะไรใครโทรมาราวีหรือว่าเหตุการณ์อะไรไม่มีเกิดขึ้น
อืม
ก็เลยไม่รู้จะทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ไม่มีอะไรครับ
อืม อืม
คือถ้ามีคนโทรมาวีนหรืออะไรค่อยต้องคุยกันว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สายตรงหาอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่อยแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ยังไม่มีมาใช่ไหมพี่สายตรงมา
ไม่มีอยู่แล้ว
และไม่มีแน่
กับคนก่อนๆไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นจะต้องมาลาวีใช่ไหมพี่
ไม่มีครับเราก็คบไปตามขั้นตอน
อืม
สมมติถ้าเรา มีก็ต้องเลิกก่อนถึงจะไปคุยกับคนใหม่มันก็เป็น
อ่า
step อยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้มีอยู่แล้วก่อนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาตั้งนาน
แค่สมมติใช่ไหมคะ
แค่สมมติใช่ไหมคะ
ครับตัวอะไร
เออไม่ได้มีไม่ได้มี
มันไม่ได้มีสมมติเรามีถ้ามีมันพูดถึงว่า
ตามหลักการ
เขาเรียกว่าอะไรตามหลักการ
อืม
ใช่มันก็ต้องเลิกก่อนค่อยคุยคนใหม่อะไรว่าไปตามเรื่องตามราวไม่ได้ว่ามาโอ้โหดราม่า
เรียกว่า happy แล้วตอนนี้ happy ดีไหมคะ
เรื่อยๆครับก็คือก็ไม่ได้หวือหวาอะไรก็ไปเรื่อยๆครับอย่างที่บอก
ล่าสุดคุณแม่ของแก้วออกมาชมเราค่อนข้างจะโอเคกับเรามากๆเลยเป็นไงบ้าง
จริงๆกับม้าก็ปกตินะครับเพราะว่าอาจจะคุยกันนานขึ้น รู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะของนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกเยอะนะแล้ว ก็มันยังเพิ่งเป็นช่วงเริ่มต้นเองใช่ไหม
เห็นแม่บอกว่าเข้ากับป๊าป๊าได้ค่อนข้างดี
จริงๆเวลาคุยกับผู้ชายคุยเองก็จะง่ายกว่าแล้วบ้าเป็นคน สบายๆด้วยไม่ได้ซีเรียสอะไร
ไม่ดุใช่ไหม
ก็ไม่ดุนะครับเฉยๆเฉยๆก็ไม่ขนาดนั้นแหมเราเข้าไปคุยกับลูกเขาก็ต้องคุยทั้งคุณพ่อคุณแม่แหละ
มีห่วงห่วงไหมมีห่วงห่วง
คือ
อืม
ว่าแบบตอนนี้พ่อกับแม่ไฟเขียวให้ทั้งเราแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ได้ไฟเขียวขนาดนั้นเพราะลูกเขาก็ยังเด็กใช่ไหมฮะก็เลยว่าเขาก็บอกว่าใจเย็นๆคุยกันไปเรื่อยๆ
ไฟเหลือง
เรียกเขาเรียกอะไรไปเรื่อยๆก็ ไม่ทำอะไรเสียหายแล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรปกติมากๆเห็นว่าข่าวช่วงนี้ก็เฉยๆเงียบๆไปแล้วก็คือ
อืม
คนคงเริ่มหายตื่นเต้นแล้ว <laughs> ก็คือจริงๆก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแหละเพียงแต่ว่าช่วงนี้คงเริ่มชินแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เขาบอกว่าแม่เขาบอกว่าเรื่องเจ้าชู้นี่เป็นเรื่องที่แบบเขารับได้เขายังแบบเป็นเรื่องธรรมดาอะไรตรงเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รับไม่ได้หรอกผมว่าผู้หญิงทุกคนนะเนาะ
ไม่หมายถึงแม่พูดนะ
แม่เขาบอกว่า
แม่โอเค
ถ้ามีข่าวเรื่องเจ้าชู้ก็รับได้พอรับได้
โอเคว่า
มาม่าพูดเป็นงั้นหรือเปล่า <laughs> ถ้ามีก็คงไม่ดีอะครับ
ไม่ประมาณนี้ประมาณนี้แบบ
ถ้ามีจริงๆคบกันก็ไม่เกี่ยวกับแม่หรอกก็เกี่ยวด้วยแต่หมายถึงว่าก็ต้องอยู่ที่ตัวน้องว่ามันก็เป็นเรื่องหลักการนะที่ไปแล้วว่าถ้าคบกันก็ควรจะไม่คุยกับคนอื่นนะมั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ตอนนี้ยืนยันว่าไม่ได้คุยกับคนเดียวน้องแก้วคนเดียวไม่ได้มีแบบไปนอกลู่นอกทางอันอื่น
<laughs> ผมไม่มีหรอกครับ
แม่เขาชมว่าเวลาอยู่กับแก้วตอนนี้คือเราโอเคปรับตัวอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว
ไอ้นี่รู้ละเอียดนะเนี่ย <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็อย่างที่บอกว่าคนเรารู้จักกันมากขึ้นความไว้เนื้อเชื่อใจความ
ก็ต้องคุยกับแม่เขามาไง
รู้จักกันมากขึ้นอ่ะมันก็เริ่มจะไว้ใจมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่จริงๆอย่างว่ายังไม่ถึงปีเลยมันก็เป็น step ที่เพิ่งจะก้าวแรกครึ่งก้าวเองครึ่งก้าวเองด้วยซ้ำเพิ่งจะก้าวแรกหรือเพิ่งจะครึ่งก้าวเองด้วยซ้ำก็ต้อง
เขาบอกเขามีข้อเสียนิดนึงว่าบางครั้งเรารู้สึกเด็กๆชอบล้อกับแก้วแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาละ
มันก็มีบ้างนะภาษาผมก็ยังเด็กอยู่
อ่า
โอ้
ไม่ได้แบบว่าลดอายุตามใช่ไหม
ไม่หรอกคือคนเราคุยกันมันก็ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดอะไรกันบ้างฮะถ้า
อืม
happy ทุกอย่างก็เวอร์แล้วนะ
อ่า
ใช่ไหม
โอเค